ก็สบายดีเพื่อนๆ มาต่อคลิปที่แล้วนี่เนาะ วิธีเฮ็ดหนังสือ สามมิติเนาะ คลิปนี้เราจะมาต่อวิธีการใส่สีเนาะให้เพื่อให้มันมีสีสันให้มันดูดีเนาะโดดเด่นให้มันงามขึ้นเนาะแล้วก็จะมีใส่สีแล้วเราจะเฮ็ดเงาของตัวหนังสือเนาะ สำหรับวิธีการเฮ็ดนั้นเนาะไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งเนาะ ช่วยเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เนาะกดกระดิ่ง ไปที่ Open เลยเนาะเพื่อถ้าว่าเพื่อนๆคอมเพื่อนๆมันบ่มีโปรเจกต์ค้างอยู่ตัวหน้านี่เนาะถ้ามีโปรเจกต์ค้างอยู่แบบนี้ก็ สามารถ ติ๊กเข้าไปนี่เลยเนาะ ติ๊กเข้าไปนี่สามารถแก้ไขสามารถ เฮ็ดเวียกได้ตามปกติเนาะแต่ถ้าคอมเพื่อนๆเนาะ Photoshop ของเพื่อนๆมันบ่เก็บไว้แบบนี้เนาะให้ไปที่ไฟล์เนาะไป Open เนาะ ไปเลือกโปรเจกต์ที่เราเฮ็ดไว้เนาะ Open ขึ้นมาเนาะ โอเค มานี่ขึ้นมาแล้วเนาะ เพื่อนๆคงยังสิจื้อได้เนาะเมื่อวานนี้ไอ้คลิปเมื่อก่อนนี้เราได้ เพื่อนๆคงยังจื้อได้เนาะคลิปก่อนนี้เราได้จง layer หนึ่งไว้เนาะอยู่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ละเราสิไปใส่สีเนาะ ไปใส่สีให้มันโดดเด่นเนาะให้ตัวหนังสือมันโดดเด่นให้มันงามแล้วก็ เราจะเฮ็ดเงาเนาะเงาของตัวหนังสือเนาะ ต่อไปเนาะบัดนี้เราอยากได้ตัวหนังสือนี่เนาะเราจะเปลี่ยนสีตัวหนังสือนี่เนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดสีดำนี่มันอาจจะบ่จ้าดปานใดเนาะบัดนี้เราต้องการอยากเปลี่ยนตัวหนังสือให้เป็นสีอื่นเนาะ เราก็สามารถไปเปลี่ยนได้เนาะโดยที่ไปที่ เบื้องขวามือเนาะทางลุ่มเนาะ ไปสร้าง layer ใหม่เนาะ คือตัวนี้เนาะ คลิกขึ้นไปเลยเนาะ หลังจากนั้นเนาะให้เพื่อนๆ กด Ctrl เออไม่กด Ctrl ขอโทษ กด Alt เนาะ Alt ที่คีย์บอร์ดนี่เนาะ ค้างไว้แล้วก็เอาเมาส์ไปชี้ใส่ระหว่าง layer ตัวเทิงนี่เนาะ ที่เราสร้างขึ้นใหม่นี่กับตัว หนังสือที่เราจะเปลี่ยนต้องการเปลี่ยนนี่เนาะ layer ตัวนี้เนาะให้มันมีลูกศรชี้ลงแบบนี้เนาะ แล้วก็คลิกเมาส์เบื้องซ้ายมือใส่เนาะ เพื่อให้มันมีลูกศรตัวนี้ชี้ลงมาใส่ตัวนี้เนาะเพื่อให้เรา จะทำการแก้ไขเฉพาะตัวหนังสือเนาะ หลังจากนั้นให้ไปที่กล้องสีเนาะ ไปหากล้องสีแล้วเนาะ สมมุติข้าพเจ้าจะเอาสีเหลืองเนาะ ไปหากล้องสีแล้วแล้วไปหา ถังเนาะถังสีที่เราจะต้องการเทเนาะ เข้าไปเลยเนาะ หลังจากนั้นให้ไปคลิกใส่ตัวหนังสือที่เราต้องการทาสีเลยเนาะ นี่เนาะ ถือว่า มาฮอดนี้เนาะก็เป็นอันสำเร็จ ในการเฮ็ด สีทาสีตัวหนังสือเนาะ แล้วบัดนี้ต่อไปเนาะเราจะไปเฮ็ดเงาให้ตัวหนังสือเนาะให้มีเงาลงทางพื้นเนาะเพื่อให้มัน ดูเบิ่งแล้วงามอาจตาดีเนาะ บัดนี้เราจะไปเฮ็ดอะไรนั้นเนาะให้ไปเบิ่งนำกันเนาะ อันที่หนึ่งเนาะก่อนอื่นหมดให้เราไป เอา layer แต่ละตัวนี้มันเข้ากันก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นคนของ layer ของใครของมันเนาะเวลาเราเฮ็ดมันจะบ่ได้หมดทั้งหมดเนาะให้เราไปเลือก select ตัวนี้ก่อนเนาะ ให้เรากรุ๊ปตัวนี้เข้ากันก่อนเนาะโดย Control E เนาะหรือว่า คลิกขวามือแล้วก็ merge เนาะ ข้าพเจ้าคลิก Control E เลยเนาะ มันจะกรุ๊ปเข้ากันเนาะ ทีนี้มันจะเป็นสอง layer ให้เราเนาะ มันสามารถดึงลงได้เนาะนี่เนาะ จะคือกันเนาะ เราดึงมาแนวนี้แล้วเนาะเอาเฮ็ดจังได๋เราสิกลับคืนไปได้เราก็ Control Z จะกลับอยู่เนาะหลังจากนั้นให้เราไปกดที่ Control T เนาะ แล้วคลิกขวาใส่ layer นี่เนาะ คลิกขวาใส่ layer นี่เนาะแล้วเลือกที่ Flip Vertical นี่เนาะ เนาะมันจะปีนกลับให้เราเนาะหลังจากนั้นท่านผู้ชมก็ดึงลงไปเนาะให้เพื่อนๆดึงลงไปเนาะ นี่เนาะ โอเคเนาะส่ำนี้เนาะ ทีนี้ข้าพเจ้าจะไปแปลง Control T ข้าพเจ้าจะดึงเอาขอบตัวนี้เนาะออกมาเนาะเฮ็ดจังไดเนาะจะให้มาอยู่แจนี้แล้วก็แจตรงนี้เนาะ ให้คลิก ขวา แล้วก็ไปที่ สเกลเนาะ ไปคีบเอาแจใดแจหนึ่งเนาะแล้วก็ดึง หลังจากนั้นไปที่ opacity นี่เนาะให้ลด opacity นี้ลงเนาะ ตอนนี้มันก็สำเร็จแล้วเนาะแต่ว่าเวลาเราเบิ่งมันยังบ่เป็นเงาอาบตาแบบว่า อันน่ะมันบ่คือตัวจริงร้อยเกินไปเนาะเพราะว่า เราอาจจะเฮ็ดตัวที่อยู่สูงเนาะสูงๆนี่เนาะให้มันแบบว่าตัวนี้ไอ้อยู่ไกลให้มันแจ้งเนาะมันอยู่สูงก็จะให้มันมันมันไกลๆให้มันจางลงเนาะให้ไปสร้าง layer นี้ขึ้นมาอีกอันหนึงเนาะ กดเนาะสร้าง layer ขึ้นมาปึ๊บ แล้วไปเลือกสี สีดำ ไปเลือกที่บังสี gradient เนาะ ให้เราเลือกเอาเนาะ โอเค ตัวนี้เออ นี่แหละ ลองสีนี้เนาะ นี่เนาะ โอเคบ่ท่านผู้ชม ทีนี้ท่านก็สามารถ เอาออกไปนำใช้ได้เนาะ หรือว่า ข้าพเจ้าสิย้าย ขึ้นมาหนึ่ง โอเค เนาะ ต่อไป เพื่อนๆอยากเอาไปนำใช้เนาะให้ไปที่ไฟล์เนาะ Save As เนาะ แล้วก็เลือกที่ JPEG เนาะ ตัวอย่าง ข้าพเจ้าเอาลงไว้นี่เนาะ ตัวนี้ใส่ อี พี สอง ຖືວ່າສຳເລັດເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ຖືວ່າສຳເລັດໃນວິທີການເຮັດຕົວໜັງສືແບບສາມມິຕິເນາະ ພ້ອມໃສ່ສີໃສ່ເງົາເນາະ ໃຫ້ມັນດູເຈິດຈ້າເນາະ ໃຫ້ມັນງາມເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ຂ້າພະເຈົ້າອາດຈະໄດ້ຈົບລົງພຽງເທົ່ານີ້ເນາະ ຂໍຂອບໃຈສຳລັບເພື່ອນໆທີ່ຍັງຕິດຕາມ ທີ່ຍັງເຂົ້າເບິ່ງຄລິບໃຫ້ຈົນຈົບເນາະ ຫວັງວ່າເພື່ອນໆອາດຈະເຂົ້າໃຈເນາະ ຫຼືວ່າບໍ່ເຂົ້າໃຈບ່ອນໃດສາມາດຄອມເມັນມາຖາມໃຕ້ກ້ອງຄລິບເນາະ YouTube เนาะ ข้าพเจ้าจะอธิบายให้คืนใหม่เนาะ หรือว่ามีหยัง มาที่ค้างคาใจเนาะ หรือว่าผู้ที่เฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดเก่งแล้วเนาะ สามารถมาแบ่งปันความรู้ความสามารถนำกันได้เนาะ เพราะว่าข้าพเจ้าก็กำลังเรียนเนาะ จ้างเรียนในปัจจุบันนี้เนาะ เรียนไปแล้วก็เฮ็ดคลิปแบ่งปันให้เพื่อนๆไปพร้อมเลยเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เนาะ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ข้าพเจ้าด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจเนาะ